วันนี้เป็นการสวดมนต์วันที่2มีนาคม2568ในการสวดมนต์ครั้งที่ห้าสิบแปดพระเจ้าในพงนเกียรติมันฑุเขาถะายวเสียงสวดสาธยาพระสุภาพะบริะบางต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาเรอยญาิยาบูชาเดียครบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิต้องพระเจ้าจต้องไม่มีเสถียรรได้ไม่สมาธิจะจดได้ขลับเปอาจารย์ในบทสวดตอนงได้เถิดบทที่หนึบสวดชนุเทวดาธรรมดาแต่ก็ิสุก็ได้ันุเทวดาจะตำางมุชิลัสสวมนตุสักก็มุขสักีกรรมีเจ้าลก แต่ตือว่ามิมานียทีเบลลตว่าข้าเนียเคหามาตุเคเตกุมารตัวสมาคันธ์นะคะทิาสนเกยมุจิยังสาตังโมมิสารตัวธรรมะสวรรค์กัโญยามาตันตาธรรมะสวรรคกัโยะพยามามันตานธรรมะสวรรคกลโยะมาตานตาบทที่สองบทปุชาพุทนตาอิมินาะกัลนาพุธังอิปุชาอิมินาะกัลนาธรรมะอิปุชฌาอิมินาสกลนาสังฆ์อิปุชาว่าบทที่สามบทกบพุทธานตาอิอังัมมาสัพพตวปัจจามาพุตังปัจามั څوبې په تو څما څنګه ځخنه مې په 4 بودسونه تمه څنګه سېډیکا را وې تو څما تو څنګه څما یو برسنه نومه څنګه څنګه تو لا او څما یو برسنه نومه څنګه څنګه تو لا او څما یو برسنه واجهه بودسونه څنګه پاته پوت څنګه څنګه راځي تمه څنګه څنګه راځي څنګه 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 A B T

กิจสภิกุกษมาตุปิปิตะกิติสภาสิทังเกวังหัวสัมพีกมิตรลูมนุษย์ญาติปรนทต้องทนเสียมิถิมาภรามาตยังกิจิธิทังกวัหัวทั้งสกีจวัฒนาปฏิทังท่นุยติจิวัตตาธนิชาบีภูเทารังปรตังกิจสังสกิตินัสวติวันตุยักกิรังอาตมาลิทังขัตมาลิสัมมุติธรมีสุขิติอิธรรมสิธรรมีังเปรตังกิจสังสกิตินัสวติวันตุยักกิรังอาตมาลิทังขัตมาลิสัมมุ

रेंगे लोग होता तो मिसी था चंपू तो सांग का पियो तो सांग के पास अभी इधर भी अलग से चानी पसीन कंगी अब तो बनी तंग इतना सती ना सुबह तो ये जो सती आनी पावन तो इकम पी बजे ना चल सुखा तो तो सब पनामा ताजी मामा का पानी यानि इकम पी संगी ना आप इतना इतना सती ना सुबह तो सहावत हम जो पसाया जो सुचा मारे इतना पावन तो सकी जीव कि भाई जैसा पास जब हाँ तो ये ทากปสศสุย์ตวรบันิึกาชการสถาบันกาต่างมระเทศตามบุตรชายจังหวตดจังหวัติตังเดือนนสุดทนั้สุดที่ันตุอมอนมะติคำยีขตาวบุตรคมามหาสังหวัดาชสิงคีวทั่วคำว่ามางทีสิ่งที่เป็นการนำหิตาออีกทั้ปผู้ที่รับผิตทงอีกทั้งนที่นัสุดทนั้สุดที่ันตุ่มฉันว่าเราจะอยู่บนโลกนูตัวเราต้องมัดดังหัวใจอีกทั้งผู้ที่รับผิดงอีกทั้งนที่นัสุดทนั้สุดที่ันตุ

บทที Depois, so ่สิบเอานาพิริบกยสปโยุตุสปารสริโสมั่ันตันีพุทธังสรจีจโยวัชาตุสปารธนายุสกีติกายโกภรววันาสิสบนิจัวจวจะจยตมังอายุวันาติสงที่ตงรเทิมสองอาทรียาสดีตังกสััพะวะขยสิสสตินปันตะโกพัะกันโกมตสิ

ဘယ်လိုရွေးမိတာဆိုတာပဲရောက်ပါရဲ့ပျော်စရာတိတ္တန်တက္ကမဘဘာတော့ကဘာတော့ကဆိုတော့မတပြိတကိနဟိတန်ဟိတလာကနမဟုတ်အိဒိုင်တိုင်စလာမနေစုပင်းပြုတဲ့ရဲထဲမှာဆင်းရွာဆင်းရဲသီတန်တဝတာမဖြစ်နိုင်တာခနိုင်မြန်နေဟိတန်ကနသဘောမျိုးရိတော့ခနိုင်စပါကြောက်ပျော်စရာတိတ္တန်တက္ကမတော့ကဘာတော့ကဆိုကမလိနေခိနဟိတန်ဟိတလာကနမဟုတ်နလားဆလာမနိစိုဟိပလူဝိသိယံစုမချင်းယံပွာယဆင်းရဲသီတန်တဝတာမရှိဝါဒီချန်နသခိဝယေတန်ငယ်တန်ခိဝါသဘောကြိုရစ်တိုယေမေန်ခိဝါသဘောပရောပျော်စရာ ที่ที่ทาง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 ที่ तो असे ए बाय असे हे तंती मता मी पंपसिप पंसुवास को को एमपी नि पिस्ती हे सोपि नि पिंती ते कोचस पसे बिनि मिजती कोचस पप ज्या पसे ती विता सोवात कामा मदो प्रसोवाती पीपी तोती स्वती पीजे विताती अदिस पिनी मिजती सोतामीया नि पिनी पिनी सोताता पसे बिनि मिजती ज्या मीदा सो पता पज्या पसे ती विता सोकावातो कामा मदो कोचो कामा तनी बिजे बिताती खानाच मी बिनि पिंती काजे जो बिनि मिजती काना मयानी पिनी पिनी

สมาบัญญัติทางสังวัตต์ตัดปฏิบัติบัญญัตินหตุยอมีวิธีต่างๆโดยทีต่างกิมงบันทึกเงินรับการที่จังวันที่จังปฏิบัติเมียนี่จังทุกคำว่าติงหรือกลาว่าต่างทุกคาปฏิตเมียนี่จังทุกคำกําลังกับประสิทธิตรงนี้ตั้งให้สูงโดยวิธีตัดทีน้อยต่างปฏิบัติะคิมเงินเกินี้สัดตายวัจ้าปฏิเมียนี่จังตุกคำาตัดรวมกําลังกับประสิทธิตรงนี้ตั้งให้สูงโดยวิธีเจ้าทังที่น้อยต่างปฏิบัติต่าง เมกิ้มาถ่ายพิกเวสังกัลนิจจาวานิจจายามานิจจังทุกขามตังสุขามติเมานิจจังกำลังกัปสิสุตุงิตังิอโสมันะมีทั้งติตังให้ปฏิตังกิวมืนอถพิกเวสังกัลนิจวานิจจายามานิจจังทุกขมตังสุขามติเมานิจจังปฏิทังทุกขังกลังกปสิสตงิตังิอโสมันะมีทั้ติตัวให้ปฏิัสมาพิกเวสงติขนะอยุ่ปัญาอย่าถวายพิะวะราลิกาวสุขุมะวานินายตุราสังสปังรูปังไอโสมันะมีอิ ในตัวเลขเศรษฐกิจว่าสภาวะการดิ่งตึงอีกตัวหนึ่งเมื่ออีกเมื่อไม่ทราบว่าสมบัติย่อยจะผ่องแรงกี่จีนสัญญาที่กันนั้นอยู่ภายในเดียวว่าไปตัววันละเล็กก็สูงกว่ามันอีกนั่นในตัวเลขเศรษฐกิจสภาพสัญญาที่ตั้งกิโลบุ๊กเป็นสบิ๊กแล้วผู้ต้องสมบัติย่อยจะทั้งยี่กี่จีนกันที่กันนั้นอยู่ภายในเดียวว่าไปอีกทั้งเล็กก็สูงกว่ามันอีกนั่นในตัวเลขเศรษฐกิจสัญญาที่ตั้งกิโลบุ๊กเป็นสบิ๊กแล้วผู้ต้องสมบัติย่อยจะทั้ง ยังเกิดเหตุวิ่งงานกติกาในการอยู่ภายในทว่าภายในทว่าเราเลี้ยงการวัสดุมาว่าในรายย่อยชุดที่เศรษฐกิจว่าพิจารณาเงินต่างเงินสมบัติมีสถิติหน่วยต่างประเทศสามารถตรวจสอบยังสัมพันธ์ยังกิติภพเป็นสังคมว่าจะประสบกูยี่ปีเมื่อยี่ปีนี้พี่ตัวที่เชื่อยี่ปีนี้สื่อตัวที่เชื่อยี่ปีนี้วิชาการเราไม่หมดตัวสิ่งยังนำหัวกุจิปังความรู้จักยังกันต่างกันยังปฏิกันในการอยู่ภายในพักกับปัญหาบุคคลประกอบตัวพี่นั่งตรงนี้มาจากปัญหาเวปนามาปัญหาวิชาพี่โค้ดุปชายาอี อาชีวะเหตุวิธีมุ่งมุ่งสูตรตีบทที่สิบสี่บทสวยมากสมัยสูตรเอววางมีสุดทางเอกสมัยมรรคการสกีสมัยอันตรีกระปิบดับถูกมหาจริงมาอันนี้มาตราตาปีกูสังเกตสัตย์ที่ว่าสัตย์ที่หีบกูสัตย์ที่หีบจะเป็นหีบวันที่หีบแต่หีบก็ตัวท่าตุ่ยที่ไม่ได้ยืบยานสัตย์ที่ไม่ได้หัวทีพักเขาวันตั้งขณะปีกูสังเกตจาก เห้นองไม่ย e, ้ป so so ิจ <im> ีนะปรตูส <im> ังวิตวะพระกัมมัตวรจีภาษายอมันทตะโคต่เทวตาเสยตาปิมันนาปุริโสจมิตธะวะปาหังสมิทเลยสาหังสมิทธเชยังวิมารสวาลิหัตตาปารันตูปาหังสุภะตะโคต่เทวตาปะกอนตังอิมังทิตาโกติตาธรรมตุยิสันติกิมังกตังกะภาสีมังจัมมุโยเหวะกายะจัมายะตัยตามิจัมมังยำจิตนิตาปุริสังกะติตะโปะลาเทวตาปะกอนโตสันติกิมังกะภาษี กิจกรรมก็สูงมากก็สูงแต่เราไปชี้กันทีก็หน้าหิตาว่าอิจฉาแล้วก็ตีไปจิตตาจิตก็โคปาแล้วที่ว่าต้องเป็นตัวสนิทกี่มังกรป่าที่เขียนออกสีดำโอ้ยกังวลจะมันบีบอัดจิตวิญญาณที่สูญนั่นคือเด็กโคปาแล้วพัทิคอนตัวสนิทกี่มังกรป่าสิ่งที่จะสกัดที่นั่นไม่สบายก็ผู้หญิงพัทิถุงเทวดาอย่าไปสนใจเด็กโคถ้าก็ว่าพี่ก็มันจะสีผีนับผีก็ไปใช้กับตัวเราที่สุดเท่ากับตั้งยูรูสังกัญญาพี่เลยทีก็ทำตามนั่งโต๊ะสามารถจะ เดมทวตัะาเยเทาสี่ปตเมหังกันอกาทิตปกวเทวนนมักีเทวนนยามิติิทำมีเทวกนังมีสังสรมันจกโละจีวีมิติพี่คูปพระจุสทะตีมัตโวสีลมัสังยมปะสิาปะตะลังสัพปะตาโมหนสุังพุธโอเจ้ตธมรนาสุตวิเดปสละพะยะต่ววะสตวกัยวิตวกัยาิกตเตวินาพี่คูจังกลุสิทุกปะสะนังตานันังะส เดกามสัมพันธสังกามสัมพัตธสังภัภิกิเยมาติพุทธิปาริกามพุทธิเกิดปางภิกขียอวยใตใจกุมารต้องกุมารยศสาสวาคีสานิลกิติวะกัญญาภิกขตาเตวิจนาตาวิโกุจิกกิติมิสามิีเชลาหิบอนุปัสสนสถาะกายะกายกุมารกบิลวัตตาอิศมโตอิมตโตนวัตโตและสัสสิโนมตะนาภิกขโมพิะนังสาวติงมณังเช่นตาเหียมตาอิคารตาวันนี้หนุ่ยจิมโตจิมโตวันนั้ววันนั้วสัจธรรมวัะนั้นนาภิกขโมพิะนังสาวติงมณังตาตากิลายามกาณาในตะตาวัน tīmato āyēmato nā mato tīmato nā mato ta mā nā pēkamo pēkono tamētī kwa nā kōwēno nā ya i kōwīto nō zīpi tīpana pēnyo nā pētākā kua sātī kōwēno nā ya i kōsopo tamētī kwa nā hūni nā mā i ʷiānā kua kōwēno tītawa taa pati ta kāna nā tīpa tīma nā xāi saathito watao pati taa pētā sāpa nō ta mā nā mā āpaa āyēmato āyēmato nā mā tō yā sāti พทปิตสาว่างโมหนทามาภะไรที่มันโติตมันโตนโตยิติโนมัมานพี่ก็มภงพี่กุณณสัพติมังติมาจรงะกูวิูปะปัสสาสตินาทีปฏิมาราชยัสสโะปิตสาาโหนามะทีมันโตชิตันโัมันโตยิตโนมมานาพกม่สิมทารที่ังกกุโลปสาสติยังขณะทีปฏมราชัสิโุะิตาสาวะพ่มันัน پدې مڼه چې څنګه درته وتاکې، تنه ویلوه کوو چې په دې میلو په کوکو ته راځي، څنګه ته درته ودی مې راشه چې ماته درته ودی ځاښنه معنا چې څنګه به نو ته دې یمې ساوې حساب پېرسره کا. نو ګوینتو بینې تو وی تو چوبو سماګه سيته و چې نو منته تو بینې تو چوبانا و تو چمنجو ته وی تلا تلي چې داسې نو دا کنه په نو نه لا جا. نو کومه دې کې چې لوې مو چې تن یې د راشنو ته کنه له شوپی موธรรมنا پیګم پیګم سمې دې ونه نه. อาคูสานาคาวิสาจัดการจะรับปิอาอาคูปารักสยาจพียามุนาสัตตาอาคนิคัสโนยละมโนมาอาคูสุะสสมติมันีนาคสารันติที่ปาริปีวิสุจควิหันสตติมัจจวัตตาิตาสุปะริตตมามังพยันตตาคาละกานับสีปตะปโนเชมาตาสิโตสันตมะอุปยันตสุปนาลังปกสุปตงวัจรตินาอิติสตีสุตาวสิติที่มัตุวิสุชนนะวิาาตะขานัาสุจิติ พลาโทนมพุจิติพุทธิตปุทะนังสมกาปิสนนังพิณามาพระคมภีมัคตีพิคุณังสามปฏิมังอภิวะจะบีเทวะตามมัตวจะเตกาสัจโนจะกิสัยาสัีตนิโนมันตยูมันตนัมัตัันมัะพิคุงมสปติมณังจันะเทวะจะวะครกกวะตุเลสเทวะปะะกุตนติเทวะยฉันนั่ง่ตัวปตะสมารัสามิมณังสัติาัง อาคุนุทิวาสังมควาจะตเจ้าปะปะะส็นตวสะจตัฉลี่อาคอาคุนสิโนัตเกยาสเตตตะวันที่นอิติมโติมโตนะมโตสสนวนมนภิกขุพิกณสัมปติมนังสัมัตตามหาสมณมัสสวะอาคุมนุสติกาอโยเทวาจะมาจมหาังกอาคุเทวาสนทสจก็สัเิตัววันนีโนอ่ติมโติมโตนะมโตสสิโนมามนาิพิกณสัมปติวนั สุขากลุ่มฮาลูอาคูอาคูบันต์สุขากนันสัมมันตาทรีโลสินานาสันโนวาสกามัดโสติสัพพัสติยะติสกุลญาสพิยะตะวันยินดีที่มันโตยิมันโตวันนั้นโตสันโนวันทั้งมาพิคมุกนังสับปิติมณังเขียนมีอาตุจัยยามาลาตาจัยสันโนละตะไม่ไม่ใช่ตาชนิมาณอาวัจวันนิมาณอาคูอาคูบันต์นิพิตาติติสกุลญาสพิยะตะวันยินดีที่มันโตยิมันโตวันนั้นโตสันโนวันทั้งมาพิกุลกุลนังสับปิติมณังตาจัยเจติวันนี้ญาสพิยะ

ก็มาจากตัวมันจะยึดศึกษาสังกิจธานีสังกิจเทวมัสสินาพี่กับตาเทวิชนากับพิกโบที่จะทำให้ลูกศิษย์ที่ว่าผู้จะสัตว์นังเครื่องยนต์ปะโคปตาขมุนนิสเปียพิจิตรงสเปียร์ประคัมปัญญาที่จะสิงหัวทัศน์ศิษย์สาวที่อิงสกาววัชชานีจุตตาธีบที่จะไม่เอาโมกุจกบันเสริมแล้วก็ติดตัวจะทำมาศิลมากราปุญญาต่อสารไม่ตระหนักว่าสารปะโคปตาขมุนนิสเปียพิจิตรงสเปียร์ประคัมปัญญาที่จะสิงหัวทัศน์ศิษย์สาว เจนาละนณนุภาวนะสิยานุภาวนะตัตตะลังคลานุภาวนะฉันสิยาุภาวนะีตมาลานุภาวนะพริปิตาะทลมิตานุภาวะทศปลามัตตาิตานุภาวะสิพญาุภาานุภานะมานุภาวะสังฆานุภาวนะติานุภาวนะอิานุภาวะปะทานุภาวะมานุภาวนะสัานาตตธานุภานะธิกานุภาวนะสปนาณุภาวะตานุภาวนะ เป็ตสัญญาญาณุภาเวนะตลอมาญาญาณุภาเวนะปัญตาญาณุภาเมตตามุทิตาโกเบขาาณุภาเวนะสสารปิตายาณุภาเวนะตาตนาญาสารดมุภาตุยังสมโลโคสัเปมุโตจมุติประสานติสสตายุยปีเดชตุสัจปะกอบตุยังสัมัคคีติวยุโยตุยังจะตำวิชิตัามัคีโกสามัตาวัตถะนภุกำลังละกาทั้งะวชตีละขันตุ ปัจจตสกัลกตสัะตัวสัตานุภาไม่น่สนใตัวดีันตัวดีบันตัวสกังกลังก์ตัวสับปีตัวสัะธมานุภานสนัันตัวันัวสกกลังกะตัวสัะปีบตัวสับสังฆาตภาะมนสตวดนักขัตยกรรมุตนักปราชญ์ตถาวาลนัปะตาสานุภาพมนักขัตวะติสังฆุติดาขัตยกรรุตนักปราชญ์ตถาวาลนัปะตาสานุภาเไมนััตวาติสังฆบุตระิดาขัรรมบุตรนักปราชญ์ตถาวาลนัปะตาสานุภาพไม่นักขัตวาติส ยาธปปีานตังมวยแต่ากา้างสิงในรลาสินั้าก็เป็นละปลาหิายังมาไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันโยจะหมือนตูมิสิตาจึงสกุปังติะทัมหโลยีก็บุคคลในเหตุจ้างทำปัจจุบันมันก็ยังไม่คอนแข็งในธมันไดบุคคลนั้นเพิ่กิกรรมมันยังให้ปุโปตื่ดอัจฉระกิจมังโกปชาะมังสวีคือนำคนเพียงมีที่จะเคลื่อนโลกของแต่ลาบุ้งมณานุสังกตีมหาศีนอมติมา้มาปกครอกับมัจาผู้มีส่นั้นย่อมไม่มี พระนีผู้จงบอเนียบุคคลผู้มีิวนี้มีความ่งไม่เกดทัารละการเคลนและเว่าผู้มีลติหนึ่งจะเด้วยประการทนี้เลยโบทีสิบเกียิอี่ปัญจาวีน้าปาถนาธรรมโมหิฉลังอนตตโตแมีความเกยดเป็นธรรมดาจะเมีความเกยดไม่ได้พระจะธรมโมหิังนาตีตจะมีควจะท้เปธรรมดาจะมืความจะแท้ไปไม่ได้พะนางธรมโมหิมานางนตโตเรามีความจเป็นธรรมดาจะไะเมีความจไม่ได้สัปปิหิมีปินิพพาวนิพพาาวะเราจะได้เป็นต มีการเป็นของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีกรรเน้เกิดมีกรรเป็นผู้ตามมีการเที่พึ่งอาศัยมการมาังการดิสามีประกันกัสายทอาเราจะทำกรรมใดวเป็นบุญจะได้เป็นบาปจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนัสือไปบางกไม่ไปหังไปกิตบางเราจะไดเพิจารณาอยู่อย่างนี้ทุกๆวันเดินบทที่สิบแปดพม่าฟังนาเมตตาใหญ่อีมองสตงอีการมยังกวาสัรวิจิพี่ละชันี่พิจิเตมีตะโคพังวิพิโควันตี พิกบัยตติพีุ่ปตะสุตุังกบัตมันโจมตตาพกบัเจตุมัยาสวาปังอุลิกายะนีกตายะปะตุกายะนตายะจิตายะกมกกานิสาปะิกังกาตมีตัสะปะตุกะสังสดีุกรังสักกูปฏิจาวิญญหดเดมุสานาบิญญาหดที่าลักขัดดีทีกว่าข้าววันก็มีจีมาสิมะกจะชานตัพังโมลหตินีตายพกบัเจตุมติยาสิวาพังุิกยะต่ายนีกระตัง अनुजी शोभा नामे ताजे तो विमुत ऋषि शोभा ताजे तो विमुत ऋषि शोभा ताजे तो विमुत गति नहीं नो शोभा ताजे तो विमुत गति हाले शोभा ताजे तो विमुत पचका नहीं नो ताजे तो विमुत सकल ही नो ताजे तो विमुत सकल ही अरे बुकला बेला हो चाने का जीता ना तो सभी बता भाई अपन ना बेला हो चाने का जीता ना पाया ना तो इमी ही बात कर रही तो सो बुकला ना बेला चाहिए तो इमी मुझ सकते बुकला बेला चाहिए तो इमी मुझे इतनी हो बेला हो चाने का जीता ना तो सभी इतना तिबाया चीज बेला हो चाने का जीता ना पाया सभी बता रही है का लगी तो तो सभी अन्य बेला हो का जीता ना तो सभी थे बेला हो का जीता ना तो सभी उम्र बेला बेला का जीता ना तो सभी भी पति बेला हो का जीता ना तो यमे हि सता काल हि नानि सव नामे ता चेतौ यमे तजिकमे हि सता नामे ता चेतौ वेम तजिकमे पदा समायाति सतावेला हप चनेका चित्तं नवय हलत सर्वे यमे हि समायाति सया सतावेला हप चनेका चित्तं नवय हलत तबी उत्तलयस्य सया सतावेला हप चनेका चित्तं नवय हलत त सर्वे वद मायाति सया सतावेला पच पचानिका चित्तं नवय हलत सर्वे हि मायाति सया सतावेला पच पचानिका चित्तं नवय हलत सभी उतलयान सयास सत्या भज भजानी का गीत ना पया हलो सभिनयान सया सत्या भज भजानी का गीत ना तो सभी हेदी मैयाज सदाविल भज भजानी का गीत ना पाया तो सभी पमाया थी सजा सत्या भज भजानी का गीत ना तो सभी माया पना पनाविला भज भजानी का गीत ना सफे पदिमा यथि सय पनाविला भज भजाने का गीतना भई हल यथि सया पना बेला भज भजानी का गीतना भई हलनाया का गीत नई तिमा यन सय पना भज भजाने का गीतना भैया सफे उतलान सय पनाविला गीतना पैहत सफेना भईया तभी उपगाय जाति जया पाना वजापय बजाने का गीत रपई हला तो सबे वजा तबाया जेय बोता वेला 5:30 ने का गीत ना हला तो सबे बजे तो तबे तना याचित जया बोता वेला 5:30 ने का गीतना पई हला तो सबे बजे जयाति जया बोता वेला 5:30 ने का गीतना पई हला तो जमायन साहब पुता पजानी कर गीतना पै हल नारायण साहब वहाज पुजानी कर गीतना पैन चयापावजानी गीतना पै हल चाहया पुताव भज पुजानी गीतना पी हलन तभी ऊपर से अलग तिमाही है तो चाहे बुखार में लापता बच्चा निकाल दी तना पे अलग तो तभी सब निकाल दी तना अलग तो सबे तलाई आती चाहे बुखार में लापता बच्चा निकाल अलग तो सबे तो चाहे बुखार में लापता बच्चा निकाल अलग तो सबे वाले माया चाहे बुखार अवेला भैया बचा निकाल पाई अलग तो सभी कुछ माया सहय बुखला अवेला भैया बचा निकाल दी तना पाई अलग तो सभी तलाया सहय बुखला अवेला भैया बचा निकाल दी तना पाई अलग तो सभी की नहीं

तो फिर बोले तो मैं यहाँ से आया तो आप जी अपना आवेदन पहले बजाने का तो कितना सांप आया ना तो सब फिर बोले मैं यहाँ से आया तो अपना आवेदन पहले बजाने का तो निकाल तो कितना सांप आया ना तो सब ये तलाय यहाँ से आया तो आप जी अपना आवेदन पहले बजाने का तो कितना सांप आया ना तो सब ये कितना यहाँ चली जी सा� तभी हिंदी में याची सही है अतः अतः बलि अपन नाम लाभ या पूजा निकाल की तो नाम पाया अलग तो सापेक्ष तलाया याची सही है अतः अतः बलि अपन नाम लाभ या पूजा निकाल की तो नाम पाया अलग तो सापेक्ष

तबाव तो दाय्यात है छाया थी वो वाला वैभव चले का गीत नपिया तो दबाई ने अच्छी से अच्छी वो वाला वैभव चले का गीत नपिया तो दबाई थी मैं ये से रहती वो वाला वैभव चले का गीत नपिया तो कब पूरा तो मैं ये से रहती वो वाला वैभव चले का गीत नपिया तो दबाई पर तुम ये से रहती शाम वाला वैभव चले का गीत नपिया तो दबाई मैं ये से कोई शाम वाला वैभव चले का गीत नपिया तो सभी उतराया थी छाया पूरी शाम वाला वैभव चले का गीत नपिया और सभी वो तो इनया थी छाया पूरी शाम वाला वैभव चले का गीत नपिया तो

सभी बुजुर्ग ने माया जी सही आज यहाँ पर जब हैं तो सभी बुजुर्ग माया जी सही आज यहाँ पर यहाँ तो सभी बुजुर्ग माया जी सही आज यहाँ पर यहाँ पर हैं तो सभी के नया जी सही वाली यहाँ पर यहाँ पर हैं तो सभी बुजुर्ग माया सही आज यहाँ पर यहाँ पर हैं तो सभी बुजुर्ग माया सही आज यहाँ पर यहाँ तो सभी तो लोग यहाँ सही

अब इन अबिया बचाने का गीत है ना वाली आदत तो जब रुदाया ने साया ली आ बिलाव से ने का गीत था ना वाली आदत तो जब ये लेकिन याया से साया ली आ बिलाव से अच्छा ने का गीत था ना वाली आदत तो जब ये ली मैया ती साया ली आ बिलाव से ने का गीत था ना वाली आदत तो जब ये परिपान या ती साया ली आ बिलाव से ने का गीत था ना वाली तो सभी दगेनाय अच्छे तरह थे वावेलापचाने का हिततम थे बहुतमती पाया अच्छे तरह थे वावेलापचाने का हिततम पयाला तो सभी तो लाया सहायता वावेलापचाने का हिततम पयाला तो सभी तो लाया सहायता वावेलापचाने का हिततम पयाला तो सभी तो लाया सहायता वावेलापचाने का हिततम पयाला तो सभी तो लाया सहायता वावेलापचाने का हिततम तो सभी तो लाया सहायता वावेलापचाने का हिततम पयाला तो सभी का दीजिए पयाला तो सभी तो लाया तो सभी तक लाया सहायता वावेलापचाने का हिततम पयाला तो सभी का दीजिए पयाला तो सभी तो लाया तो सभी तो लाया सहायता वावेलापचाने का हिततम पयाला तो का हिततम तो सभी तो लाया सहायता सभी बड़ा तिमाही अच्छे सही है बस सावे लाभ अब जाने का दीर्घ तनाव पाली आना तो सभी बड़ी माही अच्छे सही है बस सावे लाभ अब जाने का दीर्घ तनाव पाली आना तो सभी वो तलाय अच्छे सही है बस सावे लाभ अब जाने का दीर्घ तनाव पाली आना तो सभी तक जाए अच्छे सही है बस सावे लाभ अब जाने का दीर्घ तनाव पाली आना तो सभी बड़ा तिमाही अच्छे सही है बस सावे जाने का दीर्घ पाली आना तो सभी बड़ी माही अच्छे सही है बस जाने का दीर्घ पाली आना तो सभी नीति में अच्छे सही है जाने का दीर्घ पाली आना तो सभी पवैया अच्छे सही है बस सावे जाने का दीर्घ पाली आना

तपे में तला यदि सायम में पतिका बेला हम जाने का गीत नाक पाली अनंत तपे से किने यदि सायम में पतिका बेला हम जाने का गीत नाक पाली अनंत तो से पे नहीं थी मैया से सायम में पतिका बेला पाजा पचा के का गीत नाक पाली अनंत सब यो मैया से सायम में पतिका बेला हम जाने का गीत नाक पाली अनंत तो इमे हेतु तो गाली हेतु का बाबा नाम ही ताकि तो इमे थी तपे जंग पिका नचे तो तो वो खाता पछि तो वा सपना बिले तो नाम पछि kisi nangwishita wajahisapisata wisi nohontumatu kinoosoku nohomatu kinoosokata nohontumatu kata imehi tatakali hinapisata metaiyatata mangkita uyu sabata alimit jami te metakito uimuti metabama dehani titabotisipka ati wata uchajona kata tuka panjatani tuka baya pata janipa sobatani hoto sabay pina ino iwata jami hisapata

สวัสดีิตาปัญจิเกเจียงพลังาานจจีนาะกบดปะสสวัสดีลปตาปัญจิกเจียงพลังาานเจจีนาตะกบตดมชปะสสวัสดีปตาปัญจิเกันเจียงพลังาานเจจีนาตะกบตาเะบสด้วยอนุภาพแห่งสรัทจะที่ทาน้นุภาพมความเพียรท่านที่ทรงให้การบูชาพระตนะใจด้วยการสลบทวดมนต์พระสพระติแลพระคาถาหลานี ขอความุขงตัวดีจะเกิดมีพระเจ้าขอให้พ้นจากทุกไปทั้งความอให้พ้นขอให้ข้าพระเจ้าเจริญทั้งทงกทางขอใหยเทพเจ้าทั้งหลายเพื่อนมุตนาในการแสดงมนและธรรมตลอดนี้เมื่อนมุตนาแล้วโปรดประนนให้เก่บรพระเจ้าและว่าจงมงคลพระปิตายอดเศรีเรียรยอดเศรษีเรียไม่คงหกไปต่อดจนวัจมงคลทั้งวงที่ทำทิงสร้างเึ้นใหเปี่ยนด้วยอนุาแห่งพระบรีจงสำเร็จศักดิ์ทุกการเถิด